ตอนนี้เราอยู่กับ Mooer GS 1000 ครับพี่อะไรบ้างที่มันเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจ
1,000 ระบบ Profiling Capture เข้ามาใน Multi Effect ทั้ง Stomp ทั้ง Amp ทั้ง Plug-in
ได้หมดเลย
ก็อย่างที่บอกครับ 2025 เขาไม่ยอมกันนะครับในปีนี้
ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองโมเดลเสียงที่เป็น MNRS ที่พิเศษไปกว่านั้น Mooer ไม่ได้กักฟีเจอร์นี้ในเฉพาะเอฟเฟกต์โมเดลนี้เท่านั้น
พี่ไม่ได้มีรุ่นนี้เนาะพี่มีรุ่นนั้นที่ดูดสิ่งที่แม็กโหลดไว้
ใช่
แล้วมาใช้
ไปใส่ในตัว 5,000 กว่าบาทอะ
พยายามไปซื้อ LED ติดใต้เบาะอันนี้มีมาให้เลยใช่ไหม
มีมาให้เลย
อันนี้คือสีทั้งหมดที่ให้มีให้ดูนะครับ มันมี
นี่
tuner ไหม
มีครับ
tuner นะฮะอันนี้
ไฟกระแทกตา เสียงที่มันให้มาเนี่ยพี่เกมเยอะมาก
งั้นขอถามราคาเลยได้ไหม
ได้ครับ 15,900 ครับพี่
ถ้าเป็นตัวเนี้ย
ถ้าเป็นตัวนี้เลยอยู่ที่ 17,900 ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมาก ใครที่สนใจสามารถติดต่อที่ CT Music Shop ได้เลยครับ